ละหมาดนี่พี่น้อง วัยรุ่นคนหนึ่งหรือใครก็แล้วแต่อาจารย์มีวัยรุ่นคนหนึ่งโทรถามบอกกินเหล้าหยดหนึ่งอัลลอฮ์ไม่รับสี่สิบปี หรือสี่สิบวันอัลลอฮ์อาลัมบอกผมนะ อาจารย์แล้วผมไม่ใช่กินหยดสิครับอาจารย์ วัยรุ่นเวลากินพี่น้องกรึบมันกรึบเลยอ่ะมันกรึบถ้าคิดเป็นหยดเป็นพันนะแก้วเดียวนี่หลายพันหยดเลยนะครับพี่น้องคิดเป็นหยดเกมเลย ผมไปถามคนคนหนึ่งอาจารย์เขาเห็นผมละหมาดเขาบอกมึงไม่ต้องหรอกมึงละหมาดอัลลอฮ์ก็ไม่รับแล้ว ผมเลยทิ้งละหมาดไปเลยครับอาจารย์ประมาณเจ็ดปีหรือสามปีอัลลอฮฺอาลัมผมไม่ละหมาดเลย ผมจะละหมาดได้ไหมครับอาจารย์ พี่น้องฟังคำถามจากเด็กวัยรุ่นคนนี้พี่น้องคิดอะไรได้ เขาถามผมเขายังไม่ละหมาดนะ สามสี่หรือเจ็ดปีพี่น้องทิ้งไปเลยละหมาดเพราะคนบอกว่าละหมาดอัลลอฮ์ก็ไม่รับละหมาดมึงละหมาดทำไมอ่ะ เลิกเลย แต่ฟิตเราะห์ลึกๆของบ่าวมันอยากจะกลับหาอัลลอฮ์ ผมละหมาดได้ไหมอาจารย์บอกไม่ใช่ละหมาดได้ไหมมึงต้องละหมาด มึงต้องละหมาดแล้วผมกินเหล้าไอ้นั่นอีกเรื่องมึงเตาบัตละหมาดแล้วสักวันละหมาดจะลบมึงแต่ความเป็นคนชั่วตันฮาอานินฟะฮชายวัลมุนกัรละหมาดจริงเหรออาจารย์จริงละหมาดได้เลยอัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องทำไมต้องเน้นละหมาดท่านก็เช่นกัน วันนี้หลักชะรีอะห์อิสลามที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งพี่น้องเรื่องละหมาด พี่น้องไปอยู่ตรงไหนแต่ก่อนสมัยเราเรียนช่างนะครับพี่น้องไอเราไม่ค่อยจูกู้หรอกพี่น้องไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ไม่ถึงกับเกเรมากพอน่ารัก จำได้พี่น้องย้อนไปไม่ได้พี่น้องชีวิตเรา เรามาใหม่ๆไม่รู้จักหลักการอิสลามเท่าไหร่รู้อย่างเดียวว่าละหมาด ละหมาดเล่นดนตรีก็ละหมาดละหมาดละหมาดมันกูอ่านผมไม่อ่านบวชบวชนะบวชนะแต่ละหมาดเพื่อนชวนไปดูอามาเกดอนตอนนั้นพี่น้อง ไม่ทันมั้งรุ่นซาลาฮีนี่ พี่เป้ผมน่าจะทัน จำได้พี่น้องเซ็นทรัลเป็นเก้าไปปุ๊บไอ้ มันมันเข้าทุ่มครึ่งเสร็จอีกทีพี่น้องสองสามชั่วโมง โงเระนะนี่ มากเร็บแน่นอนพลาดแน่ๆทำยังไงวะ ผมบอกเพื่อนขออนุญาตไปเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บ เข้าห้องน้ำละหมาดในส้วมผมจำได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ซอกนะฮะ ฮุกกลมไม่ได้นะครับคิดย้อนเสียใจทำไมกูไม่ละหมาดต่อหน้าพวกมันวะ ทำไมกูไม่ทำว่าตอนนั้นกูอายอายอะไรเข้าดูมาเกดอน เพื่อนชวนคาราโอเกะยังไม่อายเลยเข้าไปได้เลยทำไมจะละหมาดต่อหน้ามันไม่ทำไมไม่กล้าวะพอนึกปุ๊บสา เสียดายจนวันนี้พี่น้องเลยจากฝากพวกเราไว้อย่าอายถ้าการปฏิบัติตามชะรีอะห์อัลลอฮ์อินตันซุรุลลอฮ์ยันซุรกุมแสดงออกว่าท่านรักอัลลอฮ์สิพี่น้องยังไงถึงเวลาอยู่ในช่างมันปูละหมาดแล้วพี่น้องดูอัลลอฮ์จะช่วยชีวิตท่านให้ดีขึ้นกว่าเก่าอีกเป็นพันๆเท่า สุดท้ายวันหนึ่งพี่น้องพอเราได้เริ่มฟังศาสนา รู้สึกมันสะดะเว้ย เข้าใจสัดดะไหมฮะ ต้องเรียนรู้มากนะครับอาเซียนไปไกลแล้ว มาอันนี้ได้ได้อินชาอัลลอฮ์นะต้องหา เขาเรียกเชื่อมสัมพันธ์มาลายูบ้างนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะส่งตัวแทนไปสานสัมพันธ์ทูตพี่น้อง ให้แต่งงานกับคนมาลายูบ้าง